เดี๋ยวพาไปชมดอกไม้ต้นไม้เปลี่ยนสีนะคะ เห็นไหม ดอกไม้ก็สีแดงเปลี่ยนสีไปแล้ว นี่เป็นใบไม้นะคะ ใบไม้ก็เปลี่ยนสีมีหลายสีค่ะ แต่ละต้นก็ มีทั้งสีเขียว สีทอง สีเหลือง สีส้ม ต้นเดียวก็มีหลายสีค่ะ มันก็จะเปลี่ยนสีไปตามฤดูกาลนะคะ ตอนนี้ฤดูใบไม้ผลิค่ะ เห็นไหมสวยไหมจ๊ะ สวยไหมจ๊ะ จ้ะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวพาเดินชมไปเรื่อยๆนะ ไปดูกันค่ะ ฤดูใบไม้ สวยๆทางนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็ สวยมากๆค่ะเนี่ยค่ะ ใบไม้ อันนี้เป็นสีแดงกับสีส้มผสมกันสวยมากๆเลยค่ะ ดูใบไม้เปลี่ยนสี ธรรมชาติสร้างมาสวยมากๆค่ะ มันจะมีสีส้มสีแดงผสมกัน สีเขียวก็มีค่ะ เออ มันก็แปลกเนาะ ธรรมชาติสร้างมาสวยมากๆค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สีแดงสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวก็พาไปชมในป่านะ ในป่าก็ กำลังจะเปลี่ยนสีค่ะเนี่ยค่ะ กำลังกำลัง อีกไม่นานสีก็มันจะค่อยๆเปลี่ยนสีไปเป็นสีเข้มสี สีหลากหลายสีค่ะ ตอนนี้มันกำลังอ่อนๆอยู่ สีแดงก็มีค่ะ ข้างในนู่น นี่ในป่าค่ะ ป่าแถวนี้อุดมสมบูรณ์มากค่ะ เขียว เข้าป่าแล้วสดชื่นมากๆค่ะ เข้าป่าไปก็อากาศจะดีมากๆ บรรยากาศสดชื่นสดชื่น สีแดงผสมสีส้มสวยมากๆค่ะ ต้นใหญ่มองมาแต่ไกลนี่เห็นชัดๆเลย นี่ก็ซอยบ้าน เดินทายแถวแถวบ้านค่ะ นี่ก็สีทอง สีทองสวยมากๆค่ะ สีทองอารามมองมาแต่ไกลเห็นชัดเจนเลยจ้ะ สีแดง แต่ชอบสีทองมากกว่าค่ะ สีทองนี่สวย สวยมากๆค่ะ สีแดงก็สวย สีแดงออกส้มๆ สวยมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นถ่ายให้ดูชัดๆ เห็นไหมก้านมันเป็นสีแดง ใบมันก็จะออกสีอ่อนๆ สีเขียว สวยมากๆค่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติเนาะ สวยจริงๆจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกหญ้า ดอกหญ้า น่าจะเอาไปทำไม้กวาดได้นะคะ ดอกหญ้าสวยไหม ดอกหญ้า ดอกหญ้าสวยจริงๆ ดอกหญ้าข้างทาง เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ดอกหญ้าเขาปลูกไว้ค่ะ ปลูกไว้ดู สวยนะ สวยมากๆเลย เยอะมากๆค่ะ เยอะมากๆ สวยจริงๆ ดอกหญ้า ดอกหญ้า ธรรมชาติ ธรรมชาติเนาะ พาเที่ยวเดินชมธรรมชาติ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ก็เดินตามถนนหนทางก็เห็น สวยๆ ก็อดไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
ลูกอะไรเอ่ย ใครพอทราบมั่งจ้ะ ลูกอะไรเอ่ย นี่ สวยดีจ้ะ มันแห้งแล้วจ้ะ มันแห้งแล้ว แต่จับกันเป็นกลุ่มเลยจ้ะ เห็นมันดูแปลกๆ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันจ้า ลูกตาลไหม เหมือนลูกตาลบ้านเรา แต่คงไม่ใช่ลูกตาลนะจ๊ะ อันนี้อยู่ที่เมืองนอกจ้ะ ลูกอะไรเอ่ย แปลกๆจ้ะ เดี๋ยว Amon หมุนให้ดูรอบๆนะจ๊ะ เนี่ยเป็นแบบนี้เลยจ้ะ มันน่าจะมีเม็ดอยู่ข้างในด้วยจ้ะ เม็ดมันก็แห้งหมดแล้วจ้ะ นี่มันแห้งไปหมดแล้ว มันจะว่าเหมือนมะพร้าวก็ไม่ใช่มะพร้าวนะจ๊ะเพื่อนๆ
มาค่ะ เดี๋ยว Amon พาไปดูกระต่ายน่ารักน่ารักกระต่าย สีขาวกับสีเทา น่ารักมากค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล กระต่าย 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 มีหลายตัวค่ะ มีหลายตัว กระต่ายกำลังกินหญ้า หญ้าแห้ง นี่ค่ะ มีหลายตัวค่ะ น่ารัก น่ารัก มีหนูด้วยนะ ลูกหนู ลูกหนูก็มีจ้ะ ตัวเล็กๆ เดี๋ยว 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 บอกนี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ หนู หนูตัวเล็กๆ จะมีจะมีอีกนะจะมีอีกมันวิ่งหนีไปไหนนะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยว Amon ถ่ายให้ดูเดี๋ยวก่อนนะ นะคะเดี๋ยวเดินไปดูตรงนู้นมันจะมีหนูตัวเล็กๆน่ารักน่ารักเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวมันยังไม่ออกมาจากรูค่ะ เนี่ยจ้ะเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะอยู่ในกะลามะพร้าวนี่ ก็อยู่ในในในนู่นนู่นนู่นกำลังจะออกมาแล้ว พอออกมาหน่อยถ่ายรูปหน่อยแล้ว ออกมาหน่อยหนูค่ะลูกหนู หนูตัวเล็กๆมันอยู่ข้างในค่ะ มันไม่ออกมาให้ถ่ายรูปเลยค่ะ มองไม่เห็นเนาะเห็นไหมเห็นไหมมันอยู่ข้างในอ่ะ อืม ไม่ยอมให้ถ่าย ไม่ยอมให้ถ่ายเลย